คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณวิทย์มาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือ น้องแมวและข้าวต้มมัดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้คุณวิทย์มาพร้อมกับ ตอนที่เกิดขึ้นตอนที่เป็นเซลแมนเดินทางไปทำงานระหว่างขับรถ แล้วก็ดันไปเจอเข้ากับบางอย่างครับ จนทำให้เจอกับเรื่องราวหลอนๆเรื่องนี้เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วครับยมทูตสีขาวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณวิทย์เซลแมนกันเลยครับสวัสดีครับคุณวิทย์เซลแมน
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
อ่าคุณวิทย์เซลแมนดาว ติ๊กต็อก
วันนี้วันนี้วันนี้มาเพื่อพี่แจ๊คเลยเนี่ย
น่ารักที่สุด
ก็ อวยพรวันเกิดให้พี่แจ๊คนะครับ
โอ้ยขอบพระคุณครับ
ให้มีความสุขมากๆครับ ผมพูดไม่เก่งเรื่องอวยพร
ไม่เป็นไรแค่มีความสุขแค่นี้ก็ครอบคลุมหมดแล้วเช่นเดียวกันนะคุณวิเซลแมนมีความสุขมากๆเช่นเดียวกันนะ
ก็เป็นอีกปีที่โทรมาหาพี่ทุกวันเกิดก็ดีใจ
เออเราคุยกันทุกปีทุกวันเกิดแล้วก็นอกเหนือจากนั้นอีก
ครับพี่ชาย
เออนะฮะแล้วเรื่องของคุณวิเซลแมนเนี่ยผมก็เอาไปเล่าแบบ ไอ้ไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแทบจะครบหมดแล้ว อ่าตู้เย็นลามไปถึงหม้อหุงข้าวอย่างเงี้ย
ครับพี่
เออนะฮะคุณวิทย์ได้ดูตู้เย็นแล้วใช่ไหม
ดูแล้วครับผม
หนุกไหม
ดีครับดีครับ
เม้งบริการเออนะครับเรื่องที่
ก็ทำได้เหมือนอยู่
ได้อยู่นะนะ
ได้อยู่ครับพี่ทีมงานทีมงานทำได้ดีเลย
โอเคโอเค เก่งเก่งน้องๆเขาเก่งนะฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบสองปีที่แล้วย้อนกลับไปตอนที่ยังเป็นเซลแมน
ครับผม
เอ้ยมามา มายมทูตสีขาวเป็นยังไงอะครับ
ต้องบอกก่อนนะครับพี่แจ๊คคือ ภาพของยมทูตที่เรารู้จักกันเนี่ย ส่วนมากจะใส่ผ้าเตี่ยวสีแดงๆนะ
อืม
ที่เราคุ้นๆกันนะ
ครับ
จะเป็นผ้าเตี่ยวสีแดงมีสามง่าม มีเขาอะไรประมาณนี้พี่
อืม
อันนี้คือภาพที่เห็นนะ
ครับ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนผม อ่าทำงานนะพี่
อืม
วันนั้นเนี่ยไปจะพูดสถานที่ได้ไหมถนนหนทางอะไรพวกเนี้ยฮัลโหลครับ
ครับผม
จะพูดเรื่องถนนหนทางได้ไหมทางเส้นนู้นเส้นนี้อะไรนะ
ได้ได้ถนนหนทางพูดได้เลย
<laughs> ครับผม
อืม
ก็ไปเป็นอำเภอหนึ่งแล้วกันครับอำเภอที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วกัน
อ่า
ก็ไปเอ่อเยี่ยมลูกค้าที่กาฬสินธุ์ก็คือไปขายของนั่นแหละ
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยมันมีการจ่ายเงิน ผมต้องบอกนะครับว่าเซลแมนเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูโดยการรับเช็คนะ
ครับ
ร้านค้าเนี่ยเวลาเก็บตังค์เนี่ย บางทีก็แบงค์ยี่สิบ
อืม
บางทีก็เหรียญ ก็ร้านค้าเขาก็ไม่ได้เอาเงิน แบงค์พันให้เรานะ
หมายถึงว่าเวลาจำนวนเงินเยอะๆก็ต้องเป็นอาจจะเป็นแบงค์ยี่สิบบางทีเป็นเหรียญอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นอย่างนี้เลยครับ
แบกกลับอย่างนี้เหรอ
คือเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาเอาเข้าธนาคาร
อ่า อ่า
แต่ความเป็นจริงแล้วเขาขี้เกียจเอาไปเข้านั่นแหละ
เออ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 
เขาก็หน้าที่ให้เรามานับทีนี้ถ้าเราไม่นับเราซวยเลยนะ
อืม
บางอันเนี่ยแบงค์ยี่สิบเขามีเขานับไว้ร้อยหนึ่งห้าใบบางทีก็เหลือสี่ก็มี
อืม
พอเรานับได้สี่เขาบอกเขาลืมดึงเอาไปทอนอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เป็นความจริงที่โหดร้ายนะเวลาโดนสักแสนหนึ่งเนี่ยก็นั่งกันนานเนี่ย
อื้อหือนั่งนับอยู่ผมว่าแสนหนึ่งนี่เจอแบงค์ยี่สิบนี่นับกันทั้งวัน
พี่เชื่อไหมเหรียญบาทต้องใช้วิธีการ เข้าแถวให้มันได้
วัดกองเอา
ความสูงอ่ะ วัดความสูงมันอ่ะ
เออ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 
สูงสิบเหรียญเนี่ยต้องมาตั้งสิบเหรียญแล้วถ้ามันอะไรที่มันเตี้ยกว่าก็เติมให้มันเต็ม
ครับ <laughs> ใช่เออเร็วสุดแล้วอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหพี่นั่งตาลายเลย
ครับ
ออกจากอำเภอเนี้ยมันมีไปพัก ที่จังหวัดสกลนครแล้วกัน
อืม
ก็จะผ่านอำเภอสมเด็จไปเนี่ยอ่ะ แล้วมันเหนื่อยพี่เวลามันปวดต้นคอมันใช้สายตาเพ่ง ก็คิดอยู่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่าจะโดนแน่ๆล่ะ
อืม
ความหมายมันมีความรู้สึกว่ามัน ขั้นเนื้อขั้นตัวแบบเนี้ย
อืม
ผมขึ้นเขาลูกหนึ่งแล้วกันนะครับที่จะไป จังหวัดสกลนครน่ะผ่านอำเภอสมเด็จจะขึ้นภูเขาอยู่ลูกหนึ่งแล้วกัน
อืม
ภูเขาลูกนี้เนี่ย ขึ้นชื่อของความคดเคี้ยวเนี่ย
อืม
ไม่ด้อยกว่าที่ไหนในประเทศไทยหรอก
อืม
นะครับ จังหวะรถที่ขึ้นเขาไปเนี่ยพี่แจ็ค รถที่ไต่ระดับขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เวลาขึ้นไปปั๊บเหยียบไปเจอโค้งปั๊บ มันก็ต้องผ่อนถูกไหมครับ
ครับ
ผ่อนแล้วก็เข้าโค้งจากรถหกสิบก็จะเหลือสี่สิบ
อ่า
แล้วยิ่งจังหวะลงเขาเนี่ยมันเป็นโค้งแบบ ยิ่งกว่าโค้งหักศอก
ครับ
ในแต่ละโค้งเนี่ยมันจะพลิกไปพลิกมาเนี่ย
อืม
ก็ขับไปเรื่อยๆตรงนั้นรู้สึกว่าจะเป็น ศาลเพียงตาเยอะ
อืมอืม
ขับขึ้นไปผมมองเห็นลุงคนหนึ่งเนี่ย
อืม
มองเห็นอยู่ไกล ไกลจากรถเรานี่แหละ
ครับ
แกเดินอยู่ข้างทางแกหันหลังให้เรา
อ่า
ใส่กางเกงสีขาว
ครับ
เสื้อขาวคล้ายๆคนปฏิบัติธรรมแต่ผมยาวๆหน่อย
อืม
ผมมวยขึ้นเนี่ยแล้วเดิน มีไม้เท้าเดินอยู่ข้างทาง มันสะดุดใจอ่ะมันมันอะไรไม่รู้มันใจให้เราไม่มอง
ครับ
จังหวะที่แกเดินไปเนี่ยมันเป็นโค้งพอดี
อ่า
รถเราจะพอเราจะแซงตัวแกขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องเข้าโค้ง
อ่า
พอเข้าโค้งเราต้องเหยียบเบรกนะพี่แจ็ค
ครับ
ตามสเต็ป ขณะที่รถขึ้นไปเนี่ย พอเราใจเรามองไปที่ลุงคนเนี้ย ปั๊บ เหมือนแกรู้ว่าเรามอง
อ่า
รถกำลังแซงแกขึ้นไปปั๊บแล้วก็เหยียบเบรกเข้าโค้งพอดีแกหันหน้ามาให้เนี่ย
ครับ
แล้วยิ้มให้ผมเนี่ยฟันดำเมี่ยมเลยแล้วก็ผงกหัวให้
อืม อ่า
รู้สึกว่าขนลุก เออชายใส่ชุดสีขาวนี่ขนลุกเลย แล้วผมก็ เข้าโค้งปั๊บ จังหวะเข้าโค้งนั่นแหละมันอยู่ประมาณสักยี่สิบรถอะ
ครับ
พอไต่โค้งขึ้นไปก็เหยียบขึ้นไปอีกแล้วก็เข้าโค้งอีกเหยียบเข้าโค้งแล้วก็แซงกันไปเลย
อ่า
ก็ผ่านลุงคนนี้ไปไกลมากนะ
ครับ
ดูแล้วสักประมาณสัก สิบยี่สิบกิโลอะ ไกลมากคือจนลืมอะลืมไปเลย
อืม
ทีนี้มันจะมาพอขึ้นเขาลูกเนี่ย
ครับ
ก่อนจะเข้าสกลนครมันจะมี signature อยู่
อืม
บริเวณเนี้ยมันเป็นแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวแบบถ่ายรูปอะมีหลักกิโลใหญ่
ครับ ครับ
มันจะมีโค้งโค้งที่ว่าสับกันไปสับกันมาเหมือนเอางูมาต่อกันแล้วย่างปิ้งย่างเนี่ย
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าปิ้งงูนะพี่
ปิ้งงูปิ้งงูเออ
อืมประมาณนั้นน่ะ
อ่า
ผมว่าขึ้นเข้าไปโค้งแรกก่อนขึ้นไปปั๊บพออ้อมหลักกิโลนะ หลักกิโลหลักใหญ่ๆคือเขาสร้างเป็นหลักใหญ่เลยแหละไว้ถ่ายรูปอะ
อ่า
เข้ามาปั๊บเป็นโค้งขวาผมจำสนิทใจเลย
อ่า
ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีหลุมแล้วเขาสร้างศาลารอรถใหญ่ๆเลย
อ่า
ศาลาใหญ่ๆอยู่เลย พอเข้าปั๊บรถกำลังไต่ระดับลงเนี่ย
ครับ
รถเหลือยี่สิบอีกแล้ว เพราะจะเข้าโค้งซ้าย เพื่อจะเข้าโค้งซ้ายนะรถเหลือยี่สิบอีกแล้ว
อ่า
มองไปฝั่งซ้ายเนี่ยพี่ ลุงคนนั้นเนี่ยยืนมองเราอยู่
เฮ้ย
เออยืนมองเราอยู่เฉยเลย
ครับ
หันหน้ามามองเราแล้วก็ยิ้มให้เราแล้วก็ผงกหัวให้อีกแล้ว
อืม
เราก็ตกใจนะเอ้าลุงถ้าลุงจะมาได้เนี่ย ลุงต้องนั่งรถมา
ครับ
แล้วตั้งแต่ผมขับผ่านลุงมาเนี่ยไม่มีใครแซงผมได้สักคันนะ
อืม
จริงครับพี่
ครับ
รถไม่ได้แซงผมเลยผมจำได้เลย
แล้วลุงมาได้ยังไงก่อน
ใช่
เออ
ทีนี้พอผมเข้าโค้ง โค้งนะมันมันอ้อมศาลาใช่ไหม
อ่า
พอเราเข้าซ้ายปั๊บจากศาลาอยู่ซ้ายมือเราตอนเนี้ย พอเราเข้าโค้งซ้ายศาลาก็จะอยู่ด้านซ้ายเราอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คิดตามทันไหมมันคล้ายๆกับเป็นวงกลม
ครับ
ผมก็เหยียบเข้ามาแล้วผมก็หันไปมองด้านซ้ายมืออีกรอบ คราวนี้ปั๊บ ก็จะเจอลุงแกก็หันหน้ามาดูผม
อืม อืม
ผมเห็นเด็กอยู่สองคนพี่
ครับ
คนหนึ่งเป็นเด็กใส่ชุดคล้ายๆนักศึกษาวิชาทหารรอดอ
อ่าอ่า
ยืนหันหน้าให้เรา
อ่า
ทางหน้านี่นะ แต่ว่า หน้าเขาเนี่ยเป็นผม
ครับ
คิดออกไหม
อ่า
หมายความว่าคอเขาบิดกลับไปหลังแล้ว
กลับกลับเอออ่าอ่า
แล้วขาเขานี่ลอยอยู่บนพื้น
ครับ
แล้วอีกคนนึงอ่ะเป็นเด็กผู้หญิง
อ่า
ใส่ชุดเอ่อนักเรียนอ่ะ นักเรียนเลยแล้วก็ มีเลือดอยู่ที่ตัว
อ่า
เต็มตัวเลยยืนคอตกอยู่ แล้วลุงคนนี้ก็อยู่ตรงกลาง แล้วแกก็หัวเราะเสียงดังอ่ะแล้วผมเห็นอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็เลยเหยียบเบรกเลย
อ่า
เหยียบเบรกให้รถหยุดเลยมันตกใจ
ครับ
พอเหยียบเบรกปั๊บมันมีรถเข้ามาชนท้ายผมสองคัน
ครับค่าโอ้โห
คือรถมันชนแปะอะพี่คือความเร็วมันไม่เยอะ
อ่า ครับ
ไอ้คันกลางก็ชนผมเนาะ แล้วคันท้ายอีกคันหนึ่งเป็นคันที่สามก็ชนคันกลาง
ครับ
ทีนี้รถติดรถติดยาวเลย
อืม
รถติดเลยเต็มโค้งเลย
ครับ
ผมก็ลงมาดู ลุงแกหายแล้ว ลุงคนนี้หายไปแล้ว
อืม
พอผมลงมาดู ไอ้คันกลางก็โวยวายผมผมก็บอกเอ้า ผมต้องเบรกดิผมบอกไม่เบรกได้ไงล่ะผมบอกมีอะไรตัดหน้าไม่รู้ผมพูดอย่างนี้
อืมอืม
กฎหมายก็คือคันที่ชนคือคันที่ผิดนะ
ครับ
ผมก็บอกคุยกับประกันไหมล่ะรถผมมันประกันอยู่แล้ว
อืม
ถ้าไม่อยากคุยกับประกันก็ไปซ่อมเองเดี๋ยวผมซ่อมผมผมเองก็ได้
ครับ
คือผมจะรีบไปนะ แป๊บเดียวพี่มันมีรถกู้ภัยวิ่งมาจากโค้งด้านบนวิ่งมาเปิดไซเรนมาเลย
อ๋อ
ผมก็สงสัยอ๋อสงสัยกู้ภัยเขาจะมา take care เรา
อ๋อ
เพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุกันนะคงจะมาเปิดฟงเปิดไฟ
ครับ
เปิดสัญญาณดังลั่นเลยวิ่งลงมาเปิดลงมาเลย พอวิ่งลงมาปั๊บ มาแซงพวกผมสามคันเฉยเลย
อ่า
ไม่ได้สนใจพวกผมเลย
ครับ
แล้วก็วิ่งลงโค้งไปแบบความเร็วไปเลย พอผมเคลียร์กันได้ผมก็ขับรถออกมาตามมา
อ่า อ่า
พอหลุดไอ้โค้งที่เรียกว่าปิ้งงูออกมาได้เนี่ยมันจะเป็นทางตรงก่อนเข้าจังหวัดสกลนคร
ครับ
มีต้นยางใหญ่สมัยนั้นมันเป็นถนนสวนกันนะบนเขาอ่ะ
ครับ
ผมเห็นไอ้กู้ภัยกันนั่นไปจอดอยู่นั่นแหละ บริเวณต้นยาง
อืม
แล้วก็มีกู้ภัยไม่ต่ำกว่าสองสามคันจอดอยู่นั่น
ครับ
ที่รถมันเริ่มติดพี่มันเริ่มติด
อ่า
แล้วมันก็เป็นตอนเย็น เกือบพลบค่ำมาละแต่ก็ยังเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่
ครับ
มันก็จะมีกู้ภัยเขาถือกระบองที่เป็นไฟสีแดงมากั้นรถให้ค่อยรีบๆไปเอ่อให้ให้รถช้าหน่อย
อืม
รถผมก็ช้าๆช้าๆเคลื่อนมาเรื่อยๆเคลื่อนมาเรื่อยๆพอจะถึงอุบัติเหตุที่มันเจอน่ะ ปรากฏว่ามีศพนอนอยู่พี่
ครับ
นอนอยู่กลางถนนเลย
ครับ
เอาผ้าขาวคลุมอยู่
อ่า
มันเหมือนฉากในหนังผีไปเลยพี่แจ็คพอวิ่งขึ้นมาปั๊บเนี่ย
อ่าอ่า
ด้วยความที่ลมทั้งบนเขามันแรง
อ่า อ่า
ผ้าเนี่ยมันเปิดออกพี่
ครับ
ปรากฏว่าเป็นไอ้น้องผู้ชายคนนั้นนอนอยู่
เฮ้ย
นอนอยู่ตรงนั้นเลย
อ่า
มันเปิดออกให้เห็นเนี่ยเป็นนักศึกษาวิชาทหารนอนอยู่
ครับครับ
แล้วขับตรงไปหน่อยนึงเนี่ยมันจะเป็นเด็ก ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อ่า
คล้ายๆชุดนักเรียนน่ะเลือด
ครับ
แล้วก็มีการทำ ซี พี อาร์ แล้วก็กำลังยกขึ้นรถ ผมคิดว่าน้องคนนั้นไม่รอดหรอก
อ่า
แต่ลุงคนที่ใส่ชุดขาวผมไม่เห็นนะ
ครับ
แล้วรถมันก็เคลื่อนออกไป ผมก็ขับรถออกไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันคาใจ
อ่า
เป็นปริศนาว่าเอ๊ะตกลงยมทูตเนี่ยมันมี สีขาวจริงหรือเปล่า
โอ้พูดยากเลยอันเนี้ย
อืม
อ่า อ่า
เนี่ยมันคือความลึกลับของภูเขาลูกนี้แหละ
อืมโอเคโอเคโอเค
ก็เลยเล่า
นี่คือ ผมกำลังกำลังจะมองว่า ถ้ามองว่าเป็นยมทูตหรือจะเป็น เป็นเจ้าที่เจ้าทาง ไม่รู้ พูดยากอ่ะ
อือฮึ
เออคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าจากการแต่งตัวอย่างที่ คุณวิทย์เล่ามา อ่าถ้าเป็นยมทูตหรือว่าเป็นผู้นำพาวิญญาณมันก็จะไม่คุ้นกับทรงลักษณะแบบนี้
ครับพี่
เออแต่พอเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ มีเค้าโครงมากกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆ เท่าที่ฟังดูถนนเส้นนี้เป็นถนน อ่าที่มันคดเคี้ยวอ่ะถนนขึ้นเขาลงเขา
ใช่ครับ
ผมเคยขับผ่านอยู่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
โอ้โหแรงมากพี่
เออเอาเรื่องอยู่เหมือนกันหมายถึงว่าการ คดเคี้ยวของของทางนะเอาเรื่องอยู่
อือฮึ
เออขับไม่ดีไม่คุ้นทางอันตรายส่วนมากกลางคืนรถน้อยไม่ค่อยมีใครอยากขึ้นหรอกมั้ง
ก็เหมือนทัศนศึกษาคันเดียวกลางคืน
เออ นะฮะเดี๋ยว
คงยากพี่
เดี๋ยวนี้เขามีเส้นตัดใหม่ละถูกไหมอีกเส้นหนึ่งละที่ไม่ต้องขึ้นเขานี้ละ
เอ๊ะผมไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าผ่าน
อ่า
ถ้าอยู่อำเภอสมเด็จเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อต้องถ้าถ้าเข้าสมเด็จต้องขึ้น
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าผมว่าจำได้คือผมเคยขับไปนครพนม มันต้องผ่าน
ครับ
กาฬสินธุ์อะไรพวกเนี้ย
ครับถ้าเราอยู่อำเภอสมเด็จเราต้องขึ้นเขาลูกนี้เพื่อไปสกล
ตอนแรก อืม อ๋อบังคับขึ้น
ใช่
อ๋อโอเค นะครับก็คือยังไงก็ยังไงก็ต้องขึ้น มันไม่มีทางตัดใหม่ไม่มีทางอ้อมไปทางอื่นละ
ครับ ครับ
อ่า
นี่ก็เรื่องหนึ่งสั้นๆหน่อยมั้งพี่แจ็คหรือยังไงไม่รู้
อืม อืม ไม่เป็นไรได้หมดเลยจะสั้นจะยาวได้หมดเลย
มันก็มีแบบแบบนี้อีกสักนิดนึงสักเรื่องไม่รู้ว่าเวลามันเตลิดไหม
อืมเอาเอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิพูดมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องอันนี้น่ากลัว
ครับ
ก็ประมาณนี่แหละประมาณสิบกว่าปีที่แล้วสิบสี่สิบห้าปี
ครับ
อันนี้เรื่องกระท่อมร้างกลางป่าอยู่ค่ะ
อืม
ไอ้นี่ประสบการณ์แบบว่า เหมือนกัน
ครับ
ผมจะไปอำเภอ ผมจะไปหนองบัวลำพูแล้วกันพี่
ครับ
ตั้งต้นอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
อ่า
ผมก็ ขับรถนะ ขับรถเข้าบาร์มันจะเป็นไฟแดง
อ่า
เลี้ยวขวาเข้าไป
อ่า
ผมก็เลี้ยวขวาไปมันจะผ่านอำเภอศรีบุญเรือง
ครับ
เอ๊ะรถมันก็เช็คศูนย์ประจำนะ สมัยก่อนเนี่ยรถกระบะที่ใช้เนี่ย มันเป็นเครื่อง direct injection
อืม
ก็คือมันไม่ใช่ common rail อ่ะมันเป็นแบบสายพานอ่ะ
ครับ ครับ
ก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏว่ามันค่ำแล้วล่ะจะไปพักที่ศรีบุญเรือง พอค่ำเสร็จปั๊บเนี่ยอยู่ๆพี่ สายพานเครื่องมันขาดดังปัดเลย
ครับ
ขาดขาดแบบไม่ทราบสาเหตุขาดปัดไปเฉยอะ
อา
แล้วไฟมันโชว์ขึ้นหน้ารถเต็มไปหมดเลย
ครับ
ไฟสีแดง เอาเป็นว่าติดเครื่องนอนก็ไม่ได้แล้วมันอยู่
ไม่ได้
อยู่กลางถนนเลนเดียวพี่
อืม อืม
คือถามว่ามีรถวิ่งผ่านไปมามีครับ
ครับ
แต่ต้องเห็นใจเขาด้วยว่า เขาคงไม่จอดให้เราหรอกเป็นเราเราก็ไม่จอด
เขาก็ไม่กล้าหรอก ใช่
ใช่ เป็นเราเราก็ไม่จอดเหมือนกันพี่แจ๊ค
ครับ
ไม่รู้จะจอดทำไมอ่ะ ทีนี้ จังหวะนั้นแหละผมก็เดินลงแบบเสียหัวเนาะ
อืม
หยิบโทรศัพท์มาดูนะพี่เมื่อก่อนมันเป็น ไอโมบายนะ
ครับ
ผมพูดก่อนนะ มันไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะ ก็สัญญาณมันก็ไม่ดีมันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายนะ
อืม
เออสมัยก่อนมันไม่ได้ขึ้นมันเล่นเน็ตทางมือถือไม่ได้
ครับ
ก็งงทำยังไงดีว่าจะนอนจะหลับ
อืม
ผมก็มองไปฝั่งซ้ายมือเป็นยูคาลิปตัส
ครับ
ขึ้นเต็มเลย จังหวะสายตาเรามองไปพี่ชายเราเห็นทางด้านของ กระท่อมอยู่หลังหนึ่งอะ
อืม
คิดว่าเป็นกระท่อมอะ คือคล้ายๆกับมีเพิงอยู่นะตรงป่ายูคาละบ้านผมเรียกเพิงพักแล้วกัน ผมก็เดินเข้าไปหาเดินเข้าไปมันก็อยู่ติดทางนะ
อา
ห่างจากรถเราจอดหน่อยเดียว ลมที่มันพัดต้นยูคาเนี่ยมันจะดังเสียงมันจะดังซ่า
อา
ซ่าซ่า
อา
แล้วบรรยากาศเดินเข้าไปเดินเข้าไป เห็นคนนั่งอยู่ในกระท่อม
ครับ
เห็นเลยมันนั่งอยู่
อืม
จากแสงที่มันส่องลงมาเป็นคน ผมก็เลยตะโกนเรียกพี่พี่ชาย
อืม
เรียกว่าพี่ เรียกอย่างเงี้ย ถ้าภาษาอีสานเรียกอ้ายเนี่ยแหละเรียกไปอย่างเงี้ย
ครับ
ปรากฏว่าชายคนนี้ไม่ตอบ ก็ถือวิสาสะเดินเข้าไป พอเดินเข้าไปเรื่อยๆปั๊บ พอไปถึงกระท่อมตรงเนี้ย ปรากฏว่าคนคนนี้มันหายไป
ครับ
หายไปต่อหน้าต่อตา เราเนี่ย ก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นแสงวะ
อืม
ไม่คิดว่าเป็นผีก็เลยถอยหลังออกมาก่อน พอถอยหลังออกมาเดินกลับออกมาปั๊บเห็นมันเป็นเงาคนอีกละ
ครับ
อ๋อก็แสดงว่ามันการหักเหของแสงมันลงมา
อืม
ก็เลยว่าเอาวะงั้นก็เลยเดินเข้าไปดูในกระท่อม แต่กระท่อมทำไมมันแปลกจัง
อืม
มันกว้างประมาณสักเมตรห้าสิบเซนพี่กระท่อม
ครับ
นะผมผมเดินเข้าไปใกล้ด้วยความมืดนะ กับไฟฉายจากมือถือผมเนี่ยมันกว้างประมาณเมตรห้าสิบเซน
ครับ
แต่มันยาวลึกเข้าไปนี่ประมาณสองเมตรครึ่ง
อืม
ในกระท่อมเนี่ย แล้วมันก็ยกสูงจากพื้นนี่ประมาณสัก ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบเซน คล้ายๆเป็นกระต๊อบต่ำๆแล้วพื้นมันทำไมเป็นปูนผมเดินเข้าไปดูปรากฏว่ามันเป็นที่เก็บศพพี่
ฮะฮะเหรอ
ครับ
อา
คือความเชื่อของอีสานเนี่ยถ้าตายผิดธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะหาที่ทางเนี่ยสมมติว่าเขาไม่เอาไปฝังที่วัดนะนะ
อา ครับ
เขาก็จะหาที่หาทางโยนไข่นี่แหละแล้วเขาก็จะฝังศพไว้
อืม
จะเจอบ่อย ทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาไม่อยากให้ เอ่อสภาพของปูนที่โบกไว้เนี่ยมันผุพัง
อืม
คือไม่อยากให้พ่อแม่เขาร้อนเนี่ยเขาก็สร้าง เอ่อเพิงพักครอบไว้
ครับ
พอเห็นอย่างนั้นก็น่ากลัว
อืม
ก็เลยเดินกลับมาที่รถเลยแล้วก็ มาลดกระจกที่รถลง
ครับ
ติดเครื่องไม่ได้ ก็ดูนานพอสมควรพี่
อืมอืม
มันก็มีลุงคนหนึ่งนะมั้งขับรถมาเป็นน่าจะเป็นรถกระบะเก่าๆพอได้ยินเสียงเครื่องมันดังปึ๊ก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 แล้วก็ดับปึ๊ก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 แล้วก็ดับ
ครับ
จำได้ว่ามันมีตาไฟอยู่ตาเดียว
อืม
วิ่งเข้ามาข้างผมนะ แล้วกระจกรถแกก็ไม่มีหรอก ผมก็มองดูที่กระจก
ครับ
ทางฝั่งรถผมนะ จะโงกเห็นแกนั่งอยู่
อืม
แล้วแกก็ถามผมว่า อ่ามานั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
โตบ่ย่านผีบ่
ไม่กลัวผีเหรอ
เออผมบอก
อืม
กลัวแล้ว
อืม
ไปไปกระท่อมเรา เดี๋ยวจะพาไปอยู่ที่กระท่อมไปพักก่อน
ครับ ครับ
ผมบอกรถเสีย ผมก็ดีแต่ผมก็เปิดประตูรถลงไปได้ผมก็ล็อกรถเสร็จแล้วผมก็
อืม
จะขึ้นไปหน้ารถแกมันเปิดมามันมีของเต็มเลยพี่หน้ารถกระบะของตัวเดียวแก
อืม
แกก็บอกนั่งข้างหลัง ผมก็โดดขึ้นกระบะหลังแกไปนะแกก็ขับไป
ครับ
ขับไปแล้วมันก็โดดเทิงนึงเทิงเลิงเทิงเลิงไปมันเหมือนรถแบบกระตุกกระตุกไป
อืมอืม
แต่มันนิดเดียวเนี่ยพี่แจ็ค
ครับ
นิดเดียวเองประมาณไม่ถึงกิโลหรอกนิดเดียวเอง
อืม
แล้วแกก็เลี้ยวซ้ายมือเข้าไป
อืม
ในบริเวณกระท่อมมาละ เลี้ยวซ้ายเข้าไปฟึบ ก็จะมีกระท่อมจริงๆของแกด้วย
ครับ
เป็นกระท่อมที่เขาไว้เฝ้าสวนนะพี่ แล้วในกลางคืนเนี่ยเราเห็นมันก็มืดๆเนาะ แกก็ถามผมว่า ขึ้นไปนอนบนกระท่อมมาล่ะ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพ่อใหญ่เดี๋ยวผมอยู่นี่แหละ
อืม ครับ
ผมก็ดูมันมีต้นมะม่วงอยู่ มะม่วงต้นนี้มันมีเปลพี่เป็นเปลที่เขาผูกเก็บไว้ ผมก็เดินมานอนอยู่ที่เปล นะมานอนที่เปล
อืม
ก็แกก็ไม่ค่อยสนทนาอะไรกับเรามากเนาะเราก็เกรงใจแกด้วย
ครับ
อย่างน้อยเช้าหน่อยก็ยังดีอย่างน้อยก็ได้นอนอยู่ที่กระท่อมแก
อืม
รถวิ่งผ่านได้ยินเสียงรถเพราะมันติดถนนพี่
ครับ
มีรถวิ่งผ่านได้ยินเสียงชัดเจนอยู่ พอมองพอนอนเสร็จปั๊บพ่อใหญ่เนี่ยเดินมาหาพ่อพี่ เพราะว่าผมต้องขอเล่าตรงนี้นะ ผมมีบุหรี่อยู่สองตัวตอนนั้นนะนะ
ครับ
ผมก็จุดสูบแล้วก็เดินมาหาผม พอเดินมาหาผมปั๊บเนี่ยแกขอผม ขอยาสูบเนี่ยแกพูดคำเนี้ย แล้วผมก็ยื่นให้แกนะแล้วแกก็ซุดกายนั่งข้างผมนั่งข้างที่ผมไป
อืม
นอนอยู่ที่เปลนะแกก็นั่งยองๆแล้วแกบอกให้ผมนี่
ครับ
ต่อบุหรี่ให้แกด้วยเพราะว่าแกไม่มีไฟแช็ก
อืม
ผมก็หยิบไฟแช็กขึ้นมาแล้วผมก็จุดบุหรี่มันก็แชะแชะ
ครับ
พอไฟแช็กมันติดขึ้นปั๊บเนี่ยแสงสว่างจากไฟแช็กที่มันปุ๊บต่อหน้าแกเนี่ย
อ่า อ่า
ผมเกือบหงายหลังพี่หน้าแกแบบแปลกๆพี่
ทำไมอ่ะ อ่า
ดูเหมือนว่าแกตาแกขาวขาวแบบมันเป็นต้อกระจกหรือเปล่าแบบมองเห็นแบบแบบคนแก่ตาตารออ่ะ
ครับ อาอา
แล้วก็หน้าเหี่ยวๆอ่ะ
ครับ
ผมก็สะบัดไฟแช็กก่อน แล้วผมก็จุดให้แกใหม่ทีนี้แล้วแกก็ดึงแบบ
อืม
คล้ายๆกับเหมือนบุหรี่มันติดแล้วแกก็ นั่งคุยกับผมแกก็คุย
ครับ
คุยไปเรื่อยแกละพูดอะไรผมก็แบบสติตอนนั้นไม่ได้ฟังอะไรแกมากหรอก
อืม
แกคุยเรื่องของว่าเนี่ยอยู่นี่เหงา อยู่คนเดียวอยู่ในสวนเนี่ย
อืม
ประมาณนั้นแหละคุยไป แล้วทีนี้ผมก็หลับ ตื่นมานี่รู้สึกว่าแสงแดดมันส่องมาแล้ว
ครับ
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็เดินไปดู ต้องบอกว่ากระท่อมที่เราเห็นเอ๊ะทำไมฝาเฟือทำไมมัน แตกหักรู้สึกว่ามันจะพัง
อืม
มันจะเป็นแบบกระท่อมเก่าๆกระท่อมแบบล้างๆเปล่า
ครับ
แล้วผมก็มองดูรถกระบะคันนั้นนะ มันจอดอยู่ใต้ถุนนะพี่
อา
เกือบหัวมันปักเข้าไปในใต้ถุนกระท่อม
อา
ผมเดินไปดูเอ้า ยางซ้ายรถคันนี้มันแบน
อา
ล้อทางฝั่งซ้ายมันแบน
ครับ
ผมก็ตะโกนเรียกลุงวะเนี่ย ลุงอยู่ไหนเนาะลุง
อา
ตะโกนเรียก ไม่เห็นแกหรอกนึกแกจะไปทำนาทำสวนทำไร่ไม่รู้แกหายไปละ
ครับ อืม
เราก็เดินไปอีก อ้อมไปพอเดินกลับมาเอ้า เดินกลับมาก็เห็นยางหน้ามันแบนอีก
อืม
อืม ผมก็สงสัยผมก็เดินเข้าไปดูหน้ารถแกโอ้โหขยะเต็มหน้ารถเลย
อ้าว
มันไม่เหมือนกับว่าคนจะขับได้รถคันนี้
ครับ ครับ
ผมก็มุดใต้ถุนกระท่อมไปดูชัดเลยตาไฟรถมันแตกข้างหนึ่ง
อืม
สรุปรถคันนี้มันเป็นซากแกชัด
เป็นซากที่จอดอยู่ตรงนั้น คือมันวิ่งไม่ได้แน่ๆอาอาอา
ไม่ได้หรอกครับพี่หมดสิทธิ์แล้ว ผมก็คาใจ ว่ามันลุงคนหรือผี
อืม
เพราะผมเห็นหน้าแก ทีนี้ผมก็หากุญแจรถผมกุญแจรถผมมันตกอยู่นะ
ครับ
เพราะว่าผมนอนกับเปเมื่อคืนเนี่ย
อืม
ผมก็เดินไปหากุญแจรถมันตกอยู่ที่เป พอผมไปดูเนี่ยขนลุกเลยพี่
อืม
คือ บุหรี่เนี่ยพี่แจ็ค
อืม
ปกติแล้วเนี่ย เวลาสูบเนี่ย อันนี้พูดตรงๆนะคือเวลาจุดเนี่ยมันต้องมีแรงกระชากดึงก่อน
ครับ อา ๆ
นะครับมันถึงจะติด แต่เนี่ยบุหรี่แกมันไหม้แค่ปลายหัวแล้วมันก็ดับ
อา
แสดงว่าไม่มีการดึง
แค่จุดไฟเฉย ๆ เหมือนจุดธูปอะ
ใช่แค่จุด ใช่
เออ
แล้วมันก็ดับเพราะมันไม่มีการดึง
อา
แต่เมื่อคืนเห็นเนี่ยพ่นควันขโมงมันเป็นไปได้ยังไงวะ
ครับ
ผมก็เลยโอ้ไม่ไหวแล้วเดินออกมาข้างนอกก็แป๊บเดียวก็ถึงถนนน่ะ
อืม
รถก็วิ่งพุดพลาดเลย
ครับ
เดินไปดูว่าผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเมื่อคืนเนี่ยมันใช่หลุมฝังศพจริงไหม ก็ตัดสินใจเดินไปที่ป่ายูคานั่นแหละนะด้านหลังรถที่จอดอยู่
อืม อืม
เดินไปเดินไปใช่จริงพี่
ครับ
เป็นหลุมศพจริงๆด้วย
ครับ
ก็เดินไปดูโอ้พอถึงกลางวันแล้วผมก็ไม่ค่อยกลัวหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม ครับ
เดินดูเดินดูเดินสำรวจดูเฉยๆว่าเอ๊ะเมื่อคืนเข้ามาทำไมตรงนี้ แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ เจ้าของหลุมศพพี่
อืม
ปรากฏว่ามีรูปติดอยู่
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดจากไฟที่แช็คที่ผมจุดเมื่อคืนนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมว่าเป็นพ่อใหญ่คนนี้แหละ
ใช่ใช่ไหม
น่าจะใช่พี่
เออ
ผมก็เลยผละตัวออกมาเลยผมเลยอะไรวะแล้วที่มันติดกันนะไม่ถึงกิโลอ่ะ
ครับ อ่า
ผมก็ ยังหาคำตอบไม่ได้ผมว่ามันแปลกๆเรื่องนี้แต่ถ้าผูกเรื่องมาจริงแบบคือพยายามหลอกตัวเองว่าไม่ได้โดนหลอกอ่ะ
ครับ อืม
เพราะว่ามันจิตตกนะพี่ตรงนั้นมันเห็นแบบสองรอบเลย
เหมือนเขามาช่วยนะ
อือหือความหวังดีที่น่ากลัว
เออเป็นความหวังดีที่แบบเอ้าเขาเสียใช่ไหมพ่อหนุ่มมาเข้ามาอยู่ในกระท่อมลุงก่อน
เออ <laughs>
เออแต่ก็เขาก็เขาก็ไม่ได้มา คือถ้าไปอยู่ตรงกลางถนนผมว่า อันตรายกว่า
อ่าอาจจะมีรถชนก็ได้บางทีรถ
อาชูอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหรือไปเจอพวก ขโมยขโจรเห็นอยู่คนเดียวอันนี้ก็อันตรายแต่พออยู่ตรงเนี้ยผมว่าถ้าขโมยขโจรถ้าเป็นคนพื้นที่แถวๆเนี้ยอาจจะไม่ไม่กล้าเข้ามาก็ได้ รู้อยู่แล้วนี่ตรงนี้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ
ครับ แต่ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยวิ่งถนนสายนั้นเท่าไหร่นะพี่เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นสี่เลนหรือยังนะไอ้
อ่า
ชุมแพหนองงูเรืองหนองบัวลำพูเนี่ยไม่รู้เป็นสี่เลนยัง
ต้องถามชาวแก๊งอืม
แต่เมื่อก่อนนี่มันมันน่ากลัวจริงๆพี่มันเป็นป่ายูคามันเป็นทาง มืดชนิดว่าแบบมืดแบบสุดๆอะแบบ ต้องบอกเลยว่า <laughs> ย้อนหลังไปมันมันนั่นจริงๆอะ
ครับ สิบกว่าปีที่แล้วอะผมว่าหลายๆที่อะแม้กระทั่งในกรุงเทพบางที่ ชานเมืองบางที่มันก็ยังเปลี่ยวอยู่เลย
อ่ะฮะ
เออนะตอนนี้เป็นสี่เลนแล้วครับ
สี่เลนแล้วใช่ไหมครับ
สี่เลนแล้วเขาบอกเป็นสี่เลนแล้ว
อ๋อ
เออ
แต่ก่อนเป็นถนนวิ่งสวนเลนน่ากลัว
อ่านะฮะอ้าวอีกอันหนึ่งบอกยังครับตกลงยังไงเอายังเหมือนเดิมอ้าวอะไรเนี่ย ยังเหมือนเดิมเหรอ
<laughs> ไม่รู้ผมไม่ได้ไปนานแล้วไม่มีธุระไป
อ่า อ่านะครับก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ไม่เคยไปเหมือนกันเส้นนี้เอาเป็นว่าจะไปถนนเส้นไหนก็แล้วแต่ขับรถด้วยความระมัดระวัง
ครับทุกที่ก็มีก็มีเรื่องราวประเภทนี้แหละพี่ยิ่งขับรถคนเดียวอ่ะ
เออ ครับ ถูก
มันจะมีอะไรให้เห็นหลายอย่าง
เออแต่สิ่งหนึ่งที่ที่จำเป็นคือสติในการขับรถสำคัญมาก
เดี๋ยวว่า ครับ ครับพี่
อ่าครับผม
อ่ะหมดเรื่องเล่าแล้วพี่วันนี้
ครับ
มี มาฝากสองเรื่องน้อย
โอ้โอเคขอบคุณมากๆคุณวิทย์มาให้หายคิดถึง อ่านะครับ
ๆผมคิดถึงพี่มากกว่าเมื่อกี้
นั่นแหละคิดถึงกันก็มาเล่าเรื่องให้ให้ฟังกัน
ครับพี่
เออนะครับอ่ะก่อนจากกันไปฝากช่องทางของคุณวิทย์หน่อยเซ
ผมก็มี TikTok แหละครับวิทเซลแมน
ครับ
YouTube ก็วิทเซลแมน
ครับ
ก็แค่นั้นแหละไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วพี่เพราะว่า
เออ ครับ
คือยังไงล่ะมันทำไม่ไหวเรามันทำคนเดียว
อืม
ก็พิมพ์ชื่อวิทเซลแมนเข้าไปก็เจอ
ก็ไปเจอคุณวิทย์ไลฟ์ส่งไลฟ์สดเล่าเรื่องผงเรื่องผีได้
ก็เจอ ครับเดี๋ยวลงไลฟ์จากแจ็คไปก็ไปไลฟ์ต่อ
เออ
ก็ตามไปไลฟ์ก็ไลฟ์กันถึงสิบโมงเช้าแล้วผมเพิ่งตื่น
โอ้โหสุดยอดเอาแล้วตาใสเลยตอนนี้ เออนะครับเอาไปติดตามคุณวิทย์เซลแมนกันได้นะ โอ้
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปกินกาแฟร้านพี่
ครับ ได้ครับยินดีต้อนรับมาเมื่อไหร่ก็บอกกัน
<laughs> ขอบคุณครับพี่แจ็ค
ขอบคุณเช่นกันคุณวิทย์
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ